คำถามนะครับว่าเป็นรางกลมหรือรางฉากดี ประเด็นมันอยู่ที่ว่า มันเป็นทางเรียบหรือเปล่า ถ้ามันเป็นทางที่มันชันขึ้นมา slope ขึ้นมาเนี่ย การที่เป็นรางกลมเนี่ยมันทำให้ล้อมันเกาะอยู่ตรง เนื่องในมันกลมเนาะ มันก็เกาะอยู่ตรงพื้นผิวของมันได้ทุกมุม แต่ถ้าเป็นรางฉากถ้าช่างเชื่อมฉาก เป็น ขนานกับพื้นทางเรียบจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นเรื่อง ที่วิเคราะห์กันได้ง่ายๆเนาะประตูก็จะเฉออกไปข้างนอก เนาะแล้วเมื่อกี้ที่เราบอกกันว่า ตัวล้อประคองด้านในจะรับหนัก หนักเลยคราวนี้ถ้ามันเอียงเนาะ เพราะฉะนั้นถามว่าอ้าวแล้วถ้าทางเรียบอ่ะ อันไหนดีกว่า ถ้าทางเรียบเลย ก็รางฉากมันจะชัวร์กว่า ตรงที่ว่ามันเป็นฉากเนาะมันสูงเนาะแต่ มันก็มีความคมมันก็มีความ เขาเรียกว่าอะไร ความที่จะต้องเข็นอะไรมันต้องบาดหมดละ เนาะไม่อยากจะคิดว่าถ้า ล้มตรงนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เนาะถามว่ารางกลมโอเคไหมโอเคแต่มันจะเขาเรียกอมร่องได้ไม่ลึก เพราะฉะนั้นรางกลมก็จะเขาเรียกว่าใช้ universal มากกว่าเนาะ แต่วัสดุใช้เป็นสเตนเลสดีสุดนะครับโลหะก็พอได้แต่ก็ต้อง บอกกันตามตรงโลหะถูไปถูมาเป็นสนิมนะอันนี้เป็นสเตนเลสทั้งหมด เป็นสนิมถ้าเป็นสนิมก็ลามเหมือนเดิมนะลามเข้า ลูกปืนลามเข้าน็อตคราวนี้อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการกระดกของล้ออันนี้ชุดกระดกเนาะถามว่ามีไว้ทำไม มันจะต้องกระดกด้วย บางครั้งบางคราวมัน เรื่องของ รางที่วิ่งอ่ะมันกระดกหน้ากระดกหลังเขาเรียกว่า บางทีพื้นทรุดไม่เท่ากันการกระดกเนี่ยมันจะทำให้ ลดโอกาส การที่จะวิ่งตกรางได้ มันสามารถตั้งได้เนาะ จริงๆมันสามารถตั้งได้เดี๋ยว เอาไว้จะต้อง มาดูอีกทีว่าจะตั้งยังไง ส่วนวัสดุถ้าวิ่งบนรางสเตนเลส ก็ ถ้าแข็งแรงก็สเตนเลสกับสเตนเลสเพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่โชว์ว่าอ๋อถ้ามี ลายพญานาคจะเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครโชว์เนาะ แต่ถ้าจะเอาเสียงเงียบ หนึ่งลูกปืนต้องดีเนาะ สอง จะเอาล้อเป็น super lean หรือพลาสติก ก็พอได้นะแต่คุณต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะมันจะสึกเร็ว เพราะตัวรับน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้